สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะคะนำบอกว่าฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศนะจ๊ะเนาะ มาค่ะมากินข้าวก็แม่พวงจ้ะอันนี้ข้าวสวยหรือข้าวง่ายบ่หูกำลังตื่น แม่พวงมาจากบ้านร้อยเอ็ด เอาปลามันมาแจกหนึ่งปลา สิหอยบอกให้ว่าหนึ่งปลานี่แซ่บแซ่บอันนี้ปลาอยู่สาแม่พวงเองนะจ๊ะนี่ นี่ เอามาหลายหลายตัวอันนี้อันนี้หนึ่งตัวหน่อยเดี๋ยวนี้ มันเนื้อมันนัวนัวหวานหวานปลาบ้านเฮาเนาะมันวนปลาตลาดเห็นคักเห็นชัดบ่จ้ะ ปลาคอแม่ ผักแม่พวงอันหนึ่งแต่ว่าลุงเพิ่นลวกอันนี้ตำแจ่วแบบบ้านเฮาเลยจ้ะเด้อตำแจ่วบ่พริกหน่อยแหม ว่างกันเลยเนาะ มาจะมากินข้าวกับแม่พวงจ้ะเด้อแม่พวงกำลังนึ่งข้าวแล้วหิวเลยไม่รอแล้วเลยไปซื้อมากินก่อนนะจ๊ะเด้อ หนึ่งปลาคอตัวบอกใหญ่โอ้จะมันใหญ่เนื้อมันหวานหวานพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อมากินน้ำกันเด้อ อันนี้บักพริกนิกกี้คนเดียวตำคนเดียวนี่แซ่บแซ่บบักพริกหน่อยบ้านเฮาแหม อืมแซ่บมันหอมบักพริก มันมีผักหลายอย่างนะพี่น้องลุงจะลวกเอาอันนี้นึ่งแค่นี้ มีผักกวางตุ้งมีกะหล่ำมีหลายอย่าง ปลาสามสามบ้านยายพวงเองนะเนี่ยที่ร้อยเอ็ดอ่ะ เนี่ยซ่องเนาะ ตัวบอกไงพี่น้องปลาคอนี่โอ้ย นอกน้ำแข็งมาลุงจะทำให้ พี่ชายแม่พวง ตัวใหญ่ขนาดนั้นโอ้ย เป็นหนังก้นพอยุทง อืม ตะไคร้อ่อนๆก็กินได้ เออชอบกินพุงปลา พุงปลาใหญ่ๆ ดีใส่พุงนี่ใส่ปลาแซ่บ ว่ามันดีอยู่นี่บ่ มันเหลียวบ่เห็นไหมจ๊ะ อืม แซ่บ มาแล้วจ้ะเด้อหนึ่งปลาคอใหญ่ มาพ่อ
คือว่ามันหมด ที่ว่าหมดแล้วนะต้น
อืม พุงปลาแซ่บมาก มา
เขาในทางนี้
ยังไม่ยังไม่ได้นี่ยังไม่สุก อัดคลิปแป๊บนึง
มีตัวเดียวนี่บอก แต่ซุ่มนั่นเอง ใบใหญ่คือเสีย
อืม
ขมิ้น
เนาะอืม
ขมิ้นตะไคร้
มันปลาสดนะแซ่บ
ก็เอาใบ ใบ ใบนั่นใส่ ใบยังหวะ
ขมิ้น
ใบขมิ้นนะ เอาห่อไว้ ก็หอมนะ
อะไร โอ้ย ง่ายคือกบนะพี่น้อง กินผู้เดียวมันหนีดิ กินน้ำกันเป็นหมูนี่คือมันต้องตำบักหุ่งนะพี่น้องหนึ่งปลาเนาะ ไม่ได้หาบักหุ่งไว้
เจียวแซ่บหรอ
อืม ไม่ได้ใส่มะกอกนะพ่อ
ไม่ต้องใส่
อืม
ผมอ่ะ
ตำเจียวมันต้องคุยกับพี่น้องจะไปจำ คุยกับมันสิโอ้ แม่พวงซื้อปลาร้าบองมาด้วยลืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี้ สมปลาแม่พวงก็ซื้อมาได้สมปลาตัวนี้หน่อยแม่สมปลาขาวแม่ ส้มปลาขาวก็ซื้อมาเด้อ สมตัวใหญ่ก็ซื้อ ขอโทษด้วยจ้าเด้อถ้ากินบ่สุภาพ เมื่อคืนแม่พวงมาถึงเที่ยงคืนค่ะรถติดมากเลย ออกจาก ออกจากร้อยเอ็ดประมาณสิบโมงกว่า มาถึงลำปางเที่ยงคืนค่ะ รถติดเยอะเลย แวะกินข้าวสุดทาง สมปลาขาวไหมแกนี่แซ่บๆเลยสมปลาบ้านเฮาตัวน้อยๆตัวใหญ่ๆก็มี กับบักพริก อืม มีแต่เผ็ด กินท้องหลากไส้มัน คุยเข้าไปแก้ว เรากินข้าวใหม่ๆนู่น ลังหนึ่งเขาไม่ เดี๋ยวแม่พวงจะไปธุระเนี่ย ซื้อของจ้ะ แล้วลูกสาวมาหับ ส้มปลาแซ่บๆ อันนี้เปรี้ยวไว้ไว้ เปรี้ยวเร็วมาก ตัวใหญ่โพดกินบ่เบิด ตะไคร้อร่อยดี คุยแก้วจะมาห่อนข้อ <laughs> ตัวใหญ่แหละโอ้ย ไปมาเกิดเลย
มีที่วางไหม
อืม วันนี้ที่ไหนพ่อ ดูสิไว้ โอ้ยเผ็ด ฮ้อนแล้ว
อืม
อืม
ฮ้อนตัว
อิ่มแล้ว โอ้ย คุยเจียวเลยเผ็ด โอ้ย อันนี้ผักลวกอันนี้ผักนึ่ง โอ้ย แม่พวงคุยเจียวมันเลยเผ็ดจ้ะ ผ้าเนี่ยเครื่องตัวดิพี่น้อง ตัวบังใหญ่ ดูนี่ อิ่มแล้วจ้ะ กินเร็ว เขาบ่ต้องมาเกือบถุง เขาบ่ทันเนี่ยถุงบักใหญ่ๆเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วนะจ๊ะเนาะมากินสู่พี่สู่น้องนะบ้านเนาะ แม่พวงเอาปลามาจากบ้านมาหนึ่งแล้วตำแจ่วแบบบ้านเฮาแม่แซ่บแซ่บจ้ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่พวงตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ